เหรียญพระเทพ สถาปนาของป้านาถหาไม่เจอค่ะ สถาปนาพระเทพ แล้วก็จะมีเหรียญ กล้วยไม้ เหรียญ จบเสเอามาข้ามมาเลยแล้วกัน ข้ามมาเป็นเหรียญนี้ เพราะเหรียญนั้นหาไม่เจอ เดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดู ข้ามมาเป็นเหรียญนี้นะคะเหรียญ เราจะเรียกกันว่าพระบรมจบเสเราจะเรียกตามลักษณะของเหรียญนะสั้นๆค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ค่ะทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเมื่อปี 2521 น้ำหนัก 22 กรัมนะคะจำนวนผลิต 50,000 เหรียญไม่น้อยนะคะไม่น้อยไม่เยอะอะค่ะ 50,000 เหรียญก็ไม่เยอะไม่น้อยเนาะกลางๆถ้าน้อยก็ ไม่ถึงหมื่นอะไรเงี้ยค่ะเยอะก็เยอะเกินนะคะ พระบรมจบเสแล้วก็จะมี ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเหรียญเล็ก ค่ะเหรียญ150 บาทเล็กก็จะคือเล็กอะค่ะน้ำหนักเขาแค่ 7.5 กรัม น้ำหนักครึ่งบาทอะ 7.5 กรัมครึ่งสองหลึงสองหลึงค่ะก็จะมีสองหลึงก็จะมี 5 รอบ รัช มังคลาแล้วก็ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็เหรียญอะไรนะกาญจนาคือเหรียญนี้ เนี่ยค่ะ150 บาทเช่นกันแต่เหรียญเขาปรับเล็กลง เหลือแค่นี้เอง เหรียญเล็กไซส์เล็กนี่จะมีอยู่4 วาระนะคะ150 บาทแล้วก็ไซส์ใหญ่ก็จะมีอยู่ ประมาณ7 วาระเท่านั้นนะคะไม่เยอะ ที่ของไปแล้วจริงๆก็มีครบนะ กล้วยไม้ก็มีแต่ลืมหยิบมากล้วยไม้แล้วก็พระเทพผมสั้นป้านาถมั่นใจว่าป้านาถมี นะคะแล้วก็ จาก150ก็ไป200 บาท เหรียญ200เหรียญ หน้าเหรียญ200 บาทมีวาระเดียว นี่เลยค่ะหน้าเหรียญ200 บาท เหรียญ200 บาทเหรียญเงินที่ระลึกนะคะ น่าเก็บสะสมนะ เพราะว่าพระองค์ท่านนะ พระองค์ภาค่ะ มีวาระเดียวเท่านั้นเลย เนี่ยค่ะ มีวาระเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระองค์ท่านมีวาระเดียวเท่านั้น เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ